สวัสดีครับ วันนี้พบกับ SEA GAME Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาดูนะครับ ความซนของแมวของผมนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมอ่ะซื้อเครื่องดูดฝุ่นแบบหุ่นยนต์มา แล้วทีเนี้ย อ่าเอากะเอามาใช้ดูด อ่าขนแมวอะไรแบบนี้ครับ ลองดูแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นของเล่นแมวไปซะงั้น นั้นเดี๋ยวเราไปไปไปดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นของเล่นแมวได้ยังไงครับ ไปดูเลยครับ ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ กำลัง กลับกลายเป็นของเล่นซะงั้น นะครับ ของเล่นที่ซื้อให้มานะครับ ไม่ยอมเล่นนะครับ เล่นเครื่องดูดฝุ่นแทนนะครับ นี่ก็เป็นแมวผมนะ ชีวิตประจำวันก็อยู่กันอย่างนี้ครับ วันนี้วันหยุดนะครับ อันนี้คือของเล่นนะครับ เอามาไว้ดูดฝุ่นแต่แมวเล่นนะครับ เนี่ยเดินตามไม่หยุดเลย เดินตามไม่หยุดเลยนะครับ เนี่ยดูนะครับ เพื่อนๆ อันนี้เหนื่อยแล้วนะครับ ช่วงแรกมาเล่นบ่อยมาก ซนมากครับ เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เอาแล้วเนี่ย เป็นของเล่นแมวไปเลยนะครับ ผมซื้อมาไว้ดูดขนแมวนะครับ แต่ก็ แต่ก็แมวนึกสนุกก็เป็นของเล่นแมวก็คอยเขี่ยเขี่ยมันก็ไม่ มันก็ไม่ทำความสะอาดไม่ได้สักทีนะครับ เพราะว่าแมวคอยเขี่ยอยู่อย่างเงี้ย
แต่ว่า ของที่เป็นของเล่นแมวนะครับ นี่
เนี่ย
ซื้อมาให้จะให้เอามาให้เล่น ก็ไม่ยอมเล่น
ไม่ยอมเล่นครับ
ไออันที่ไม่ได้ซื้อมาให้เล่นดันเล่น
เล่นครับ เนี่ยดูสิ เดินตามอยู่ไม่หยุดเลยเนี่ย ฮะ ฟ้าฟาน ดูสิ เนี่ยของเล่นนะครับ ซื้อมาให้เล่น
ไม่เล่น
ไม่กัดไม่เล่นอะไรเลย
กลัวด้วย
กลัวครับ เนี่ย ตัวนี้ครับ ผมซื้อมาให้ครับ ไม่เล่น กลัวปลาด้วยครับ ไม่กล้าเล่นเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าของที่เอามาใช้ดูดฝุ่น เพิ่งซื้อมา
ของที่ไม่ได้ซื้อมาให้เล่นนะดันเล่น
ได้ เออ เนี่ย ไม่เล่นไม่อะไรเลยครับ ดูดิ เทียบกันนะ ความซนของ American Shorthair นะครับ ใครจะเลี้ยงก็ศึกษาดีๆนะ ซนมากครับ ขนาดเนี้ย น้องโดน โดนตัวผู้ทับไปแล้ว แต่ว่า เรายังไม่ไปหาหมอ ยังไม่ตรวจต้องครบหนึ่งเดือนก่อนนะครับอ่าเล่นแล้วไง เออ มันกลัวอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ทำความสะอาดสักทีสีฟาดลูก เธอเปิดนี้สิเปิดของเล่นดิมันจะกลัวไหม ดูครับอ่ะ ตามอ่ะเห็นไหม เห็นไหมอ่ะตาม ตามทุกฝีก้าว ลองใครเป็นที่เป็นทาสแมวนะครับก็ลองหนานกลัวเห็นไหมกลัว ไม่เล่นเลยอ่ะกลัวไม่สนใจด้วยสนใจเครื่องดูดฝุ่นนะฮะ ใครที่เป็นทาสแมวนะครับก็ลองซื้อมาได้นะครับมันก็ดูดขนแมวดีอยู่นะก็พอช่วยได้ครับ เครื่องละห้าร้อยกว่าบาทสามร้อยก็มีนะแต่ผมเลือกดู
เราสั่งมาจากใน Lazada นะครับ
สั่งมาจากใน Lazada นะครับก็ลองดูไม่ได้โฆษณาของนะแต่ว่า มันก็ดีแหละแต่อันนี้ให้เพื่อนๆดู
ก็สมกับราคา
ก็สมกับราคามันนะครับซื้อมาก็ไม่เสียดายเห็นไหมเห็นไหมอย่าไปเล่นมันฟ้าน เออชอบเล่นเชียวเลยนี่เห็นไหมเนี่ยฮะ ดูดิเออดูปลาไม่สนใจสนใจเครื่องดูดฝุ่นนะฮะ เอาเป็นว่าก็ให้เพื่อนๆดูเท่านี้นะครับคืออย่าให้เพื่อนเห็นว่าเราซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาดูดขนแมวแต่กลับกลายเป็นของเล่นแมวซะงั้นนะครับ ผมก็เป็นว่าเดี๋ยว ติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะครับ SEA GAME CHANNEL เนาะวันนี้ผมก็มาให้เพื่อนดูเพลินๆนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปผมก็ขอเชิญชวนนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ SEA GAME CHANNEL ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย